ฮัลโหลน้องแนน สวัสดีเจ้าโบนะเจ้า สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์เจ้า วันนี้นะเจ้าโบกับน้องก็จะไปฮับแมวเจ้า ตัวลายมองชี่ ไอตัวนี้ชื่ออะไรวะ เราคนอื่นเพิ่นขับกันหกชั่วโมงไปกับโบกับน้องแนนไปสิบชั่วโมง ไปกันเลยเนาะ นี่โบกลับมาถึงบ้านน้องเปิ้นละเด้อ เดี๋ยว จะไปพอกันเจ้าว่าแม่น้องเขาเตรียมเสบียงอะไรอย่างฮื้อไปกินกลางตางพ่อง เพราะว่ามันต้องขับรถไกลประมาณ สี่ชั่วโมงอะ ยังบ่เคยไปเลยนะเจ้า เดี๋ยวต้อง มาสวามตางไปกันสองคน ถึงแล้วบ้านน้องเขา น้องบอกว่ากดอันที่สอง กด ฮัลโหลน้องแนน โบใส่เกือบสุกไป สวัสดีค่ะน้องแนน
แม่หนูใส่ให้วันนี้
ไหนดู เสบียงรถสิ พี่พรสวัสดีค่ะ โห
เพราะว่ากันสามคนก็หอไปกินให้กินไปเนาะ
โอ้โห อย่างเยอะอ่ะ อันนี้ของแมว โอ้โห เตรียมพร้อม ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อโอเคเจอกันค่ะ
อ่ะ อุ้ย โทษ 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 เอาน้องแนน เอา ของ เดี๋ยวเอาขนมไปตัวนะเจ้า ไว้ไปกินในรถ เออ อันนี้ครบเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่
ออกเดินทางแล้วนะเจ้า ขับไปอีนี่ถ่ายจากปุ่นอะถึงห้าโมงแรงนะขับรถแบบเขาแซงทุกคันอะไม่มีคันไหนไม่แซงอะ เดี๋ยวนี่แหละน้องแนน เรา จอดรถเปิด จี พี เอส
สามสี่
อีกสองชั่วโมงเหรอ
ทางทิศใต้บน
ใช่
อันนี้เราก็เลยโค้งมาแล้วนะคะ พนักงานขับรถของเราก็ได้
เฮ้ย
ขับรถเลย
ไป
บอกว่าค่อยๆนะน้องแนนแบบเหยียบเบรกสิเหยียบเบรกสิปึ๊บ ขับกระโดดขึ้นไปจอดบนหน้าบันไดบ้านเขาเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าถนนหมายเลขเจ็ดสี่สี่นะคะ ข้างหน้าน้องแนนเหยียบได้เลย นั่นไงเลี้ยวตามไปรถคันหน้า ใช่ไหม อ๋อใช่แหละเจ็ดสี่สี่ สวยด่า เก้าครูไม่รู้ เขาอยู่แบบอยู่ไกลมากเลยเนอะ แต่มาถึงจริงๆมันก็ดูน่าอยู่เนอะ
ใช่ใช่
โอ้โห เป็นชีวิตเล็กๆที่น่ารักมากเลย อ๋อ ดูเหมือนเล็กๆ แต่ความจริงมันไม่เล็กนะเนี่ย
สวยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้
โอ
my god
้ โอ้โห มันไม่ได้เล็กแล้วแหละเนี่ย
เอออยู่ได้อยู่ได้น่าจะอยู่ได้
มันดูเหมือนมันจะเล็กอ๋อแบบนี้เออ แบบนี้ก็พออยู่ได้ โอ้โห เป็นเมืองที่แบบว่า สงบเนาะ โอ้ยบรรยากาศดีวิวได้ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านน้องแมวแล้วนะจ๊ะ ภารกิจสำเร็จเย้นะคะ ขับรถมาประมาณสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโม
เดี๋ยวจะต้องโทรหาพี่เขาก่อนนะคะ
งเออเว้ย
คือบรรยากาศที่เนี่ยดีมากๆ เหมือนกับแบบว่าเป็นชีวิตแบบ slow life อยู่กลางหุบเขา
อือฮึ
เนาะ เดี๋ยวโทรหาพี่เขาก่อน ดูสิล้อมรอบด้วยภูเขาเนาะ อันนั้นนี่มันคือเสียงน้ำที่แบบมันไหลลงมาแล้วปะคะ
โอ้แล้วแบบอยู่เนี้ย แล้วก็นั่งนอนฟังเสียงน้ำไหล
โอ้ แล้วแบบถ้าเวลาหิมะมานี่มันก็คลุมหมดเลยไหมคะ
เต็มหมดเลยแถวเนี้ย
โอ้
ขึ้นหมดเลยเอารถไถ เกะออก
โอ้ยดูมาตอนนั้นเหมือนแบบเหมือนมันมีเหมือนมันมีขนเสื้อ มันขนเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดอะน้องแนนอันนี้ได้น้องแมวมาแล้วนะเจ้า
จะเลี้ยงให้อยู่ เปิดไฟฉุกเฉิน
ตัวลายมองชี่ ไอตัวนี้ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวเราจะชงนมให้น้องแมวกันนะคะ เราก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าต้องใส่เท่าไหร่ มันหอมมันกลิ่นแมวเลย
อ๋อ
อืม เอาใส่แค่สองมิลพอนะ แค่นี้พอไหม
อันนี้ปะลองฟังถ้างั้นดูก่อนก็ได้
นมนะคะลูก เรากินข้าวที่เนี่ยเลยเนาะ
ได้ได้ ก็จะหนาวหนาวหน่อยอะนะ
เออ มันไม่มีที่กินแล้วนะ
ใช่
ถ้าไม่กินที่เนี่ย อ่ะ ไหนชิมนมแมวสิเคยกินนะนมแมวอ่ะ
<laughs> เคยเคยกินอะ
น่าจะแบบนี้แล้วมั้ง นมเข้มข้นนะลูก
คงกันนึง
เออ นมไหมลูก
น้องไม่กินเนี่ยพี่ต้องจับปอน
น้องกินนมนะครับ น้องกินนมนะ น้องกินนมนะ อ๋อน้องกินนมเด้อ
ไม่กินนะ
โอ้โหกินนมนะลูกนะ เอายัดเข้าปากเลยน้องแนน
อยากเข้าปากไม่เลย
แม่แมว เอาลูกไปเก็บ เขาก็จะกินข้าวกันหน่อยหนึ่งนะเจ้า เดี๋ยวพอกับข้าวกันนะเจ้า แม่มีให้ทุกอย่างนะคะ ยกเว้นช้อนนะแม่เด้อ นี่ช้อนน้องแนนอันนี้นะ กินนมอิ่มแล้วเราอุ้ยเด็กเจ้าตอนนี้เรากับป้าแมวมาถึงบ้านแล้วเนอะยังหมอหูจื้อน้องแต่เจ้า ปกตินะเจ้าคนอื่นเพิ่นขับกันหกชั่วโมงไปกลับ โบกับน้องแนนล่อไปสิบชั่วโมงเจ้า วันนี้ไปก่อนแล้วนะเจ้า บ๊ายบายเจ้า แมวนะเจ้า